สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินบอกถึงเหตุผลการแต่งตั้งนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายเป็นที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือสลค.ว่ากำลังอยู่ในช่วงการร่างคำสั่งอยู่เป็นเรื่องของความถูกต้องและเหมาะสม ส่วนนายวิษณุพร้อมจะเข้ามาช่วยงานใช่หรือไม่ นายกรัฐมนตรีบอกว่าครับใช่ครับเรื่องนี้ผมได้พูดคุยกับท่านมาแล้ว ส่วนเป็นการสะท้อนหรือไม่ว่ารัฐบาลและพรรคเพื่อไทยขาดกุนซือมือกฎหมายนายกรัฐมนตรีบอกว่าความจริงแล้วการทำงานก็มีผู้ชำนาญงานในด้านต่างๆไปไม่ว่าจะเป็นด้านกฎหมายหรือด้านเศรษฐกิจซึ่งเราก็พยายามหาทางเพื่อจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับรัฐบาลเพื่อทำงานให้กับพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลา ส่วนใครแนะนำให้นายกรัฐมนตรีพูดคุยกับนายวิษณุหรือไม่นายเศรษฐายิ้มแต่ไม่ตอบคำถามก่อนจะบอกว่าคำถามต่อไป และบอกว่าก็รู้จักกันอยู่แล้วรู้จักกันเป็นการส่วนตัว ส่วนที่นายกต้องการจะพูดคุยกับนายวิษณุอยู่แล้วไม่มีใครแนะนำใช่หรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ครับเราทำงานเป็นทีมอยู่แล้วทีมผมที่ทำงานอยู่ในทำเนียบก็รู้จักกันอยู่แล้วโดยเฉพาะนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็รู้จักกับนายวิษณุดีอยู่แล้ว ส่วนที่มีบางฝ่ายกังวลว่าเนื่องจากนายวิษณุเคยอยู่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีจึงเกรงว่าจะมีการวางยาหรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกว่าถ้ากลัวตรงนี้ก็คงไม่ไปชวนท่านมาหรอก ส่วนนายวิษณุพร้อมจะช่วยงานรัฐบาลทุกด้านใช่หรือไม่ นายกรัฐมนตรีบอกว่าอย่าใช้คำว่าทุกด้านดีกว่าแต่เป็นการช่วยงานตามที่มีการพูดคุยกันตอนนี้ขอให้รอดูคำสั่งก่อนเพื่อความถูกต้อง นายเศรษฐาบอกว่าได้ปรึกษาหารือเรื่องข้อกฎหมายกับนายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง 40 สวเกี่ยวกับการตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีโดยพบที่บ้านพักเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ไม่ได้เชิญมาพูดคุย พร้อมย้ำว่าไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดขอให้เป็นเรื่องระหว่างตนกับนายวิษณุซึ่งการทำคำชี้แจงยังไม่แล้วเสร็จแต่มั่นใจว่าสามารถชี้แจงได้และระยะเวลา 15 วันเพียงพอไม่ต้องขอขยายเวลาเพิ่มขณะเดียวกันก็ยอมรับว่ามีความกังวลกับทุกเรื่อง นายเศรษฐายังบอกถึงกรณีสถาบันพระปกเกล้าเปิดเผยผลสำรวจความเห็นของประชาชนเรื่องคะแนนนิยมที่พบว่าคะแนนนิยมของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยต่ำกว่าคะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลทั้งตัวบุคคลและพรรคจะส่งผลให้นายกรัฐมนตรีต้องเร่งทำงานหรือไม่ว่าแน่นอนเรื่องนี้เป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนกับข้อมูลที่ได้มา